ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่น เกม Albion ของผมนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยไปดูโอกับผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับ เขา ชื่อว่าคุณเจตนะครับ โดยช่อง YouTube ของเขาก็คือช่องนี้นะครับผมจะขึ้นให้ ก็คนนี้ก็เป็นทั้งยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เล่น Albion แล้วก็เป็นทั้งหัวกิลด์ Jarerns นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เอาไว้นะครับสำหรับกิลด์นี้นะ เดี๋ยวเกริ่นสั้นๆนะครับว่ากิลด์นี้มันคือกิลด์อะไรแล้วก็ ดิสนี้คือดิสอะไรนะครับ เป็นดิสที่ไว้ ให้ผู้เล่นทั่วๆไปนะครับที่เป็น ผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่อยากหาเพื่อนเล่นนะครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ สามารถเข้าดิสนี้มาได้นะครับ อิสระนะครับฟรีคอนเทนต์นะครับ ไม่มีบังคับคอนเทนต์ใดๆนะครับ ใครที่มีกิลด์อยู่แล้ว ก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆก็มาเล่นได้นะครับ ทางดิสนี้เลยนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นการ เกริ่นสั้นๆสำหรับดิสนี้นะ ส่วนตัวผมเนี่ยได้เข้าดิสนี้แล้วก็เข้ากิลด์นี้นะครับ เพราะว่ากิลด์นี้มันเป็นฟรีคอนเทนต์นะ ผมเลยได้เข้าไปเล่นกับ คนในกิลด์บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็นานๆทีเลย ที่ผมจะได้เข้าไปเล่นนะครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปเล่นกับคุณเจตนะครับ เห็นเขาเล่นเอารอนอยู่คนเดียวผมก็เลยชวนเขาไปเล่นด้วยกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เรื่อยเปื่อยนะเป็นการเล่นไปชิวๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ตื่นเต้นยังเลยครับ ได้เล่นกับหัวกิว Jarerns หัวกิวหรือเปล่า กิวไม่รู้อะ
ใช่ครับ
หัว
พ่อบ้านเนี่ย
โอ้
<chuckles>
เต้นมากเลยครับได้เล่นกับพ่อบ้านประจำกิว Jarerns
ไอ้เหี้ยละนึกไม่ออกทางไหนไปเนี่ย
ชั้นบนชั้นบน
ขึ้นไปชั้นบนก่อน
ดูหม่นหมองกว่า tier 6 tier 8อีก
เฮ้ยมีคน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 
เฮ้ยคิดว่ายังไงคิดว่าไงคิดว่าไงเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอเฮีย
มีคนมีคน เอาไงเอาไง
เฮีย ไปเช็คหน่อยเหรอลงมาอย่างนี้เลย
เออเอาเลย
ไหนวะ ไหนวะเฮีย
เมื่อกี้มันยังตีอยู่เลยมันเห็นผมเหรอวะ มันไปไหนแล้วเนี่ยขวามือขวามือขวามือ เรียบร้อยไอ้สัส
เฮียเฮียขึ้นมาเฮีย เอ้ยไอ้หนูไอ้หนูจะไปไหน ไอ้หนู เฮียไปเก็บของได้เลย
เปมันเท่าไหร่วะนะ ไม่ค่ามันอะ
นิดเดียวเอง tier สี่ใส่ tier สี่กันไหม
เปมันเท่าไหร่
โอ้ในกล่องนี้ยังพอมีอยู่ดู มาดูมาดูมาดู <laughs>
โอ้ของมันแบบ มันยังเก็บไม่เสร็จเลยเอ้ยมีพาวลิงด้วย
เอาดิ
<chuckles>
<laughs>
ช่วยกันเก็บเลยช่วยกันเก็บเลย
มาหมาป่ากลับเป็นแบบแมวดำแล้วเนาะ
อืม
เฮ้ยอันนี้บอสโอ
เอาโอดก่อนก็ได้
อุ้ย
อุ้ยกล่องม่วงด้วย
มันทดแทนมันทดแทนไป3 ล้านไปกล่องนี้ โอ้
300,000 3 ล้าน <chuckles>
ไม่เป็นไร การเริ่มต้นที่ดี เท่เลย เขียวอี โอ้กระจุ่มกระจิ๋มมากเลย
<chuckles> แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยกูจะดูดเลือดไอ้เหี้ย โอ้ไม่ติดเลย
โอ้ย เกือบ quest ต้อง quest ให้หาตีต้องเท่าไหร่นะ100กล่องนะ
อยู่ไหม อุ้ยดาบโล่อะเราน่าจะพอตีกันไหวอยู่ปะ
ได้ได้ได้
เออ ตีมัน
อุ้ยกล่องม่วงด้วยกล่องม่วงด้วย
เฮ้ยดูดีตัดรองเท้ารอเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เยียบดู โอ้โห
2.3
10M อะ 10M ผมไปไหนอะ
<chuckles>
ไหน 10M ผม
เอาไปกัน เอาไปก่อนเอาไปกินกัน <chuckles>
ก่อนจะได้แค่ 1M นิดๆ
มันเป็น tier สี่โอ้โหแม่งได้แต่ tier สี่งั้นเลย <chuckles> เออ tier สี่ tier ห้านี่
เก็บไงมัน
โอเค เอ๊ะทำไมมัน ได้น้อยลงน้อยลงวะ <chuckles>
ไป นิดหน่อยนิดหน่อยเก็บหอมรอมริบหน่อย
โอ้โห เขียวปี
โอ้ย เอาว่ะ เฮียเปิดนี้
<chuckles>
เฮียเปิดนี้
ไปละ
หมับเขาให้โอ้นี่ได้500,000
700,000
เย็ดเค อยู่กับ กันแต่
พอได้พอได้อันนี้
เอาละ แต่ตัวนี้มันจะตี นี่ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันยิงรอบหน้าขึ้นมานะ
โอ้โหเหี้ยโคตรแรง เออ
อ้าว ตัวอะไรอ่ะ
ตายคู่
ตัวเขมรก็ไทม์ใช่ไหม
<chuckles> อืม
มันวิ่ง เสียง เสือยังไงก็รู้ หมับเขาให้ว้าว
2.5เลยเหรอโอ้โห
ว้าวนี่แหละ 3M ของเรา
ผมได้ <clears throat>
ได้แล้ว
โอ้หวานเจี๊ยบ
ผมหวานเจี๊ยบเลย
นี่แหละกลับบ้านพักผ่อน อืม
วาร์ปในนี้เลยดีไม่มันจะมีคนเข้ามาไหมไม่มีใครเข้ามาแล้วมั้ง
น่าจะมา
ใช่วาร์ปแล้วนะ
ครับ
อียะ รวย
สุดท้ายก็ได้จนได้อะ
ไอ
<clears throat>
ตาเหลือกเหมือนกันนะกูจะได้
<chuckles>
วิ่งขาลากเลย โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะในคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรแบบ PVP หวือหวามากนักนะครับก็จะเป็นการฟาร์มกล่อง กับ วิ่งเล่นพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับเดี๋ยว ก็ชิวๆนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ